ประโยคที่ใช้บ่อยในการเรียนออนไลน์ ถ้าจะบอกว่าเราไม่ได้ยินฝั่งตรงข้ามพูดเลย เสียงไม่ชัดเลยเนี่ย ในภาษาอังกฤษนะ เราจะพูดว่า I cannot hear you clearly. I ฉัน cannot hear ไม่ได้ยิน you คุณ clearly clearly แปลว่าอย่างชัดเจน I cannot hear you clearly. ฉันไม่ได้ยินเสียงคุณอย่างชัดเจน ช่วยพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหม ถามฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ได้ยินเสียงไม่ชัดอ่ะ ช่วยพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่า เราสามารถพูดได้ว่า เมื่อไม่ได้ยินแล้วก็ต้องอยากจะถามใช่ไหมว่า เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ เออไหนลองพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำนี้ได้เลย ฟังไม่รู้เรื่อง ก็อยากจะให้พูดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง สามารถบอกฝ่ายตรงข้ามของเราได้เลยว่า Can you repeat that again, please? Can you repeat that again, please? Repeat คำนี้แปลว่าซ้ำที่หมายความว่าพูดซ้ำ พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ หรือว่าคะ เมื่อการสื่อสารออนไลน์ไม่ชัดเจน คำแรกนะ I cannot hear you clearly. ฉันได้ยินคุณไม่ชัดเจนอ่ะ ข้อ 2 Can you repeat that again, please? ช่วยพูดใหม่ ช่วยพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ Can you repeat that again, please? I cannot hear you clearly. Teacher, I cannot hear you clearly. Can you repeat that again, please? ฟังแล้วเข้าใจ กดหัวใจ กด follow English with พี่นกให้ด้วยนะคะ Thanks so much for watching. กดติดตามไว้ได้เลย ทริคภาษาอังกฤษง่ายๆ ภายใน1นาที เรียนฟังเข้าใจ นำไปใช้ได้จริง